สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่ทาโร่ พบรักทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับหัวข้อพีเอที่ว่า ความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ตอนนี้หนักแน่นแล้วก็จริงจังแค่ไหนนะคะ มีกองไพ่มาเลือกสีกอง กองแรกคริสตัลสีแดง กองที่สองคริสตัลสีชมพู กองที่สามคริสตัลสีฟ้า กองที่สี่คริสตัลสีเหลืองนะคะ เลือกกองไพ่เลือกสีคริสตัลที่คุณชอบ เรื่องราวที่อ่านหน้าไพ่เป็นดวงพลังงานโดยรวมนะคะ สามารถเข้ามาเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เพศหญิงเพศชาย เพศที่สามนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะว่า คนคนนั้นนะคะ ความรู้สึกความรักที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นะคะบทสรุปของความรักนะคะจะแปลแล้วก็สรุปนะคะจากหน้าไพ่ที่เปิดไว้แล้วนะคะเป็นคำกลอนให้นะคะคลิปนี้มีกลอนความรักให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะดูมีอีโก้นะคะเขาตั้งดาบใส่คุณหรือว่าคุณตั้งดาบใส่เขา นะคะคุณมีความรักให้กับเขาแต่เขาอาจจะนิ่งจะเฉยใส่คุณนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังนะคะที่อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันมีสิบเหรียญนะคะมันรู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วนะคะหรือว่าคุณอาจจะมอบความรักความรู้สึกให้เขาเต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันอาจจะเหมือนกับว่าเจ็ดดาบเนาะนะคะรู้สึกว่าไม่แน่ใจนะคะก็เลยมาเปิดไพ่นะคะเป็นคำกรให้กับคุณนะคะว่า สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะความรักนะคะจากคนทางไกล หรือว่าลักษณะของเขาอาจจะมีความเป็น หนุ่มธาตุน้ำนะคะดูกลุ้มกลิ่มนะคะแล้วก็ดูเจ้าชู้นะคะดูมีเสน่ห์ลึกลับ นะคะ เมื่อครั้งเราสองต้องจิต ทำให้คิดใฝ่ฝันถึงคะนึงหา ที่ต้องห่างต่างกันตามกาลเวลา รอปัญหาที่ต้องร้างห่างสัมพันธ์ เหมือนมันจบแต่ใจยังคงเจ็บ เก็บเรื่องราวของเธอมาสานฝัน ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มกำลัง เพื่อสร้างฝันที่มีเธอเคียงข้างกายนะคะแม้เขาจะทำตัวไปไปมามาหรือว่าทำอะไรไม่ชัดเจนกับคุณแต่คนคนนี้นะคะ ยังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะยังรู้สึกว่าจริงจังแล้วก็มั่นคงยังอยากจะต้องการสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะก็เรียกได้ว่าคนคนนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังคุณตั้งดาบใส่เขาแล้วแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ยังอยากจะไปต่อยังอยากจะกลับมาสานฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะเรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ Saturn นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ Princess ราศีมีน ชาวธาตุน้ำ Libra ราศีตุลนะ ชาวธาตุลม Water นะคะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่หนึ่ง วันที่เจ็ด วันที่สิบสอง วันที่สิบเก้า แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะคะ เรามาดูว่านะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ คนคนนี้จะกลับมาเพื่อที่จะทำอะไรให้คุณมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการที่ว่ากลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมาทำอะไรที่มันแบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขานั้นหนักแน่นแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ สองเหรียญนะ เป็นการที่จะกลับมานะ ปรับความเข้าใจ กลับมาอธิบาย กลับมาพูด กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะ ทำให้คุณเข้าใจ เพราะว่า The Devil นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าเขาหลงรัก หลงชอบ หลงไหลในตัวคุณมากๆ หลงเสน่ห์ในตัวคุณ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบ เอ่อ เป็นคู่กับคุณอะนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบอยากจะผูกพัน อยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ The Lover เห็นไหม เขาหลงรักคุณมากๆ แต่อาการของเขานะ คือแบบว่าถ้าครั้งแรกที่เขามาหาคุณนะ ยังมีความรู้สึกความเจ้าชู้ ทำตัวไม่น่าไว้ใจให้กับคุณนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมั่นคง หนักแน่นมากขึ้น แล้วก็นิ่งมากขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหม เขาหายไปเพราะว่าเขากลับไปวางแผนอนาคตนะ ว่าจะเอายังไงดี จะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ยังไงดีนะคะ ได้แต่รอเนี่ยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ได้แต่รอคอยความชัดเจนของคุณกับเขานะคะ ก็ตรงไม่ตรงอย่างไรสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คอมเมนต์ของคุณมีค่าทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ กับหัวข้อพีเดที่ว่าความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหนักแน่นแล้วก็จริงจังแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูนะคะว่าลักษณะของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขาเข้ามาคบมาคุยกับคุณเนี่ยนะคะ ลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคะ การแสดงออกท่าทีของเขานะคะ อาการของเขานะคะ บุคลิกของเขานะคะ น่าไว้ใจเพียงไหนนะ Queen of Swords นะ ใครตั้งดาบเอ่ยนะคะ ใครมีการตั้งดาบ ใครมีกำแพง ใครมีอีโก้นะคะ The Empress นะคะ ฝ่ายคุณอาจจะพร้อมแล้วที่จะมีความรักนะคะ หรือว่าคุณแสดงออกถึงความหนักแน่น ความมั่นคงนะคะ ความพร้อมของคุณ แสดงให้เขาเห็น เขาส่องเขาดูคุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีความคิดนะคะ แตกต่างไปจากเดิมด้วยก็ได้ พอเขาเห็นคุณนิ่งนะ เห็นคุณตั้งดาบ เห็นคุณมีกำแพง เห็นคุณนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะ ที่อยากจะมีความรักที่มันแบบว่า เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะไม่อยากจะคุยกับเขาแบบเล่นๆนะ ทำให้เขานะส่องดูคุณ แล้วก็กลับไปนั่งคิดนอนคิดว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นะคะ The Emperor บางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ เรามาดูซิว่าการกระทำการแสดงออกของคุณนะทำให้เขารู้สึกอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ เห็นเธอหล่อสวยเด่นเป็นสง่า เตะตาต้องใจให้ฟุ้งซ่าน เลือดในกายสูบฉีด ให้ต้องการ จีบเลยจีบให้เธอนั้นได้หลงกล รักต่างวัยสดใสซาบซ่านจิต ชวนให้คิดหลงไหลใฝ่ฝันถึง ตรึงตราตรึงใจ ให้คะนึง ว่ารักหรือคิดถึงและครอบครอง เธอดูดีสวยเด่นเตะตานัก แต่ห่างไกลต่างรักต่างเหตุผล ดลให้จิตคิดสนุก ชอบเล่นกล หลบหลบซ่อนเร้น ความเป็นจริง ใจเธอนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะ ซ่อนเร้นความต้องการ ที่อยากจะได้คุณมาเป็นภรรยามาเป็นสามีก็เลยเหมือนกับว่าทำนิ่งทำเฉยทำเป็นไม่พูดนะคะ หรือว่าอาจจะเงียบนะคะ ไม่แสดงออกท่าทีอาการความรู้สึกที่มีต่อคุณนะ แต่ไพ่ The Lover ออกมาแสดงว่าคนคนนี้เขารักคุณนะคะ หลงรักคุณ ถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว แต่ทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉยนะ เพราะว่าคุณต้องการคนจริงนะคะ คนเข้ามาจีบจริงๆ คุณต้องการสถานะที่แบบว่าเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นคู่รักจริงๆ คุณไม่ต้องการคุยเล่นกับเขา ทำให้เขาต้องเก็บอาการนิ่งนะคะ ไม่แสดงออกท่าที แต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่เขาไม่ค่อยพูดนะคะ แต่จริงๆแล้วคืออยากจะได้คุณมาเป็นคนรักนั่นแหละ The Lover คือหลงรักคุณมากๆเลยนะคะ แต่เห็นท่าทีคุณตั้งดาบ ก็เลยกลัวนิดนึงนะคะ คุณตั้งดาบใส่เขาทำให้ The Emperor คนนี้กลัวมากๆนะคะ กลัวแบบว่ากลัวจะไม่ได้คุณไง ถ้าแบบว่าเข้ามาไม่ถูกทางนะ ไม่ถูกที่เลย อาจจะถูกตัดจบด้วยก็ได้นะคะ โดยที่บอกว่าคุณตั้งดาบกำลังจะฟันเขาแล้วนะ กลัวจะไม่ได้คุณนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะได้คุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ เรามาดูนะคะว่าลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใดนะคะ มูนนะราศีมีน ชาวธาตุน้ำ กรกฎนะคะ ลีโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แคปิคอนราศีมังกรนะชาวธาตุดิน ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ชาวธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สิบ วันที่ห้า วันที่สิบสาม วันที่สิบสี่ แล้วก็วันที่ยี่สิบนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์อนาคตข้างหน้าของคุณและเขา จะมีโอกาสนะคะ ที่แบบว่าเป็นแฟนกันหรือว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหนักแน่นแล้วก็จริงจังนะคะ แค่ไหน Getting to know each other ความสัมพันธ์ตรงนี้คือตัวเขาอะรู้ดีว่าตัวเขาควรจะเคลียร์ ถ้าหากเขามีความสัมพันธ์อื่นที่แอบซ่อนอยู่นะ เขาก็จะเคลียร์ตัวเขา เพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณ Children พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์ความรักมาแล้วนะคะ แล้วก็มองเขาออก ดูเขาออกนะ ดูทุกคนออกที่แบบว่าเข้ามาจีบคุณน่ะนะคะ คุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคง เป็นแฟนกันนะคะ โซเมทคุณและเขามีพลังงานของการเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะนะคะ Express Your Love นะ ประสบการณ์ความรักนะคะ คุณนะคะมีประสบการณ์ความรักนะที่แบบว่าทำให้คุณมองคนออก ดูเขาออก เขาก็เลยรู้ไงนะคะ ด้วยพลังงานของคุณเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็เลยเหมือนว่าเขาจะต้องนะคะ เก็บอาการนะคะ เก็บความรู้สึกนะ แสดงอารมณ์กลุ้มกลิ่มความเจ้าชู้ของเขาเก็บไว้ในใจ เพื่อที่จะทำให้คุณเหมือนกับว่ามั่นใจในตัวเขาว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นคนคนนี้ค่อนข้างจะหนักแน่นแล้วก็จริงจังกับคุณไม่พยายามที่จะเหมือนกับว่าแสดงนะอาการที่แบบว่าเอ่อลุกลี้ลุกลนอะไรประมาณนี้เจ้าชู้นะคะ ไม่ไม่ให้คุณเห็นเพราะว่ากลัวจะไม่ได้คุณนั่นเองนะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามคริสตัลสีฟ้านะคะ กับหัวข้อ พี เอ ที่ว่าความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นหนักแน่นแล้วก็จริงจังแค่ไหนนะคะ เรามาดูนะคะว่าคนคนนี้นะคะ ลักษณะของเขาเป็นยังไงความสัมพันธ์กับคุณนะคะ กับเขานะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ หกถ้วยนะคะ รักต่างวัยคนทางไกล หรือว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเคยรู้จักกันนะคะ เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนผูกพันกัน แต่คนคนนี้ไม่กล้าที่จะติดต่อมาหาคุณ ไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณ เพราะว่าคุณสวย คุณเพียบพร้อม คุณมีเสน่ห์ คุณดูดี คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่นะคะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะ เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เคยผ่านชีวิตรักมาแล้วมากมาย เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสนะคะ หรือว่าขอให้เขาได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับคุณ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับคุณนะ The Death มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนอยากจะเริ่มต้น แต่ก็ไม่กล้านะคะ ได้แต่เก็บความรู้สึกเก็บอาการ นิ่งไว้เรามาดูคำกรนะ ที่เราแต่งไว้ให้กับคุณนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ หนีให้ไกลไปให้พ้นคนใจร้าย ที่ทำลายความสุขในใจฉัน วันเวลาที่เคยสานความสัมพันธ์ เธอกับฉันเหมือนพรหมลิขิตมา ฉันแสดงความรักชัดเจนให้ แต่ทำไมเธอไม่เห็นเป็นไร้ค่า เก็บความรักของฉันเป็นมายา ซ่อนเร้นกายาเศร้าอกตรม ทั้งระบมทั้งกายและจิตตก รอเวลาปาฏิหาริย์ผสานจิต เริ่มต้นใหม่ให้โอกาสเปลี่ยนชีวิต กำหนดทิศทางรัก ดั่งใจปองนะคะ เหมือนกับตัวเขาเนี่ยนะคะพยายามจะคิดนะแล้วก็หาโอกาส หาหนทาง หาวิธี หาคำพูด ที่จะส่งข้อความมาคุยกับคุณมาจีบกับคุณยังไงดี เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยนะคะอาจจะเหมือนกับว่าไม่กล้า หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นรักต่างวัยคนทางไกล หรือว่าไม่กล้าที่จะสานต่อนะคะ หรือว่าที่ผ่านมาอาจจะคบคุยกับคุณนะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักด้วยก็ได้ พอครั้งนี้มันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขา คุณเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยก็เลยเหมือนกับน่าจะมีโอกาสหรือว่ามีปาฏิหาริย์นะ ในใจลึกๆของเขาแล้วนะคะ ได้แต่ภาวนานะ อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นนะ คุยกันนะในรูปแบบของความรัก ในรูปแบบของการเป็นคนรักกันจะได้ไหมนะคะ ไพ่นะบทสรุปคือไพ่ The Death อะมันเป็นการจบความรู้สึกนะคะจากจากความรู้สึกเก่าๆที่แบบว่าเคยเป็นเพื่อนกัน เคยเป็นคนที่ว่าคุยกันแบบธรรมดานะ จะเปลี่ยนเป็นคนรักจะได้หรือเปล่าในอนาคตนะ เรามาถามนางฟ้านะว่านางฟ้าจะแนะนำอะไรกับคนที่นะคะมาเลือกกองไพ่กองที่สามว่าความรู้สึกตรงนี้นะคะเขาจะมั่นคงกับคุณแค่ไหน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะเคยเจอกัน เคยเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นคนรู้จักกันในสมัยอดีตนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนกันก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นคนรักเก่าเป็นคนคุยเก่าด้วยก็ได้ very soon นะคะ เร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ Let your friend help you นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีเพื่อนนะเป็นตัวเชื่อมนะคะเชื่อมผสานความสัมพันธ์ ให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง Stay optimistic about your love life นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณและเขาน่าจะมีเป้าหมายเดียวกันแหละนะในการที่แบบว่าจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวจะเริ่มต้นนะมีความรักครั้งใหม่นะจะเริ่มต้นแบบคุยกันเป็นแฟนกัน Express your love นะทั้งสองคนนะมีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่ว่าเคยผ่านความรัก เคยผ่านชีวิตเรื่องราวที่เศร้าหมอง เคยจบความรักความสัมพันธ์กันมานะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า พอมาเจอความรักครั้งนี้ก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ไม่กล้าที่จะสานต่อ หรือว่ามีความเกรงใจมีความกลัวนะว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยนะจะไว้ใจได้แค่ไหนนะจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ได้ไหม จะเป็นคนรักนะหรือว่าจะเป็นสามีจะเป็นครอบครัวกันได้ไหม มันมีความกลัวอยู่นะทั้งคุณและก็เขาด้วย ก็เลยเหมือนกับว่ายังนิ่งอยู่นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะแต่เขาก็ยังหนักแน่น แต่เขาก็ยังอยากจะเข้ามาจีบเข้ามาคุยกับคุณนั่นแหละนะคะ คนคนนี้เนาะเป็นคนรักเก่านะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Water นะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจมินีนราศีมิถุนนะคะชาวธาตุลม ไฟนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วีนัสนะคะราศีพฤษภราศีตุล พลูโตนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สามวันที่สิบหกวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสามแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะคะสามารถเข้ามาคอมเมนต์นะรับเอาพลังงานเรื่องราวดีๆของคุณแล้วก็ความรักของคุณนะไว้ใต้คลิปได้นะคะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะมีพลังงานนะคะแล้วก็นะคะเป็นการส่งมาถึงพลังงานของไพ่ด้วยในการทำนายดวงชะตาให้มีความแม่นยำมากขึ้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะคิตตันสีเหลืองกับหัวข้อพี่เอเดที่ว่าความรักความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหนักแน่นแล้วก็จริงจังแค่ไหนนะคะก่อนอื่นเรามาดูนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะคนคนนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแบบไหนเอ่ย สองดาบ เขาอะจะต้องมีการตัดสินใจนะคะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างเกิดความลังเลใจหรือว่าเขาจะต้องมีการตัดจบนะคะแก้ไขปัญหาสถานการณ์เพื่อที่จะมีการเริ่มต้นความรักใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะตอนนี้เขากำลังนิ่งคิดอยู่นะว่าเขาจะเลือกอะไรเขาจะเลือกทำอะไรเขาจะคุยกับใครเขาจะเลือกไปทิศทางไหนมันเหมือนกับว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา สิ่งที่นะเป็นปัญหากับเขาก็คือนะคะความเจ็บปวดนะคะกับเรื่องราวอดีตเก่าๆหรือว่าเขาอาจจะเลือกทางผิดเลือกคนผิดนะคะทำให้เขากลัวไม่กล้าที่จะเริ่มต้นเลือกที่จะคบกับคุณด้วยก็ได้หรือว่านะคะคนคนนี้มีในเรื่องของการที่ว่าเลือกที่จะไปทำงานเลือกที่จะจบกับความรักนะหรือว่าเลือกที่จะจบกับคุณเพื่อที่จะไปสนใจในเรื่องของงานด้วยก็ได้นะคะหรือว่าเลือกคนสองคนเลือกสิ่งของสองสิ่งนะคะตอนนี้เขากำลังเครียดคิดมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเจ็บ จะต้องจบ จะต้องยอมเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะเรามาดูคำกรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะ หนึ่งในดวงใจของฉันนั้นเป็นเธอ เฝ้าละเมอวันเวลานั้นมาถึงเธออยู่ไกลแต่ใจผูกคะนึงรอวันนั้นมาถึงเราคู่ก่อนนะคะเราคู่กัน นั่งมองเธอผ่านแสงจันทร์วันว้าเหว มนต์เสน่ห์ เธอทำให้ฉันรักและหลง ความรักของฉันยังยึดและมั่นคง ความรู้สึกนั้นยืนยงรักนิรันดร์จะฝ่าฟันอุปสรรคและขวากหนาม ให้ประจักษ์แก่สายตาพาสุขสม ปลายทางแม้จะห่างไกล เฝ้าชื่นชม เธอ นั้น มั่นคงอยู่ในใจฉันเสมอมานะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้จะต้องมีการตัดสินใจเลือกกระทำเลือกเอานะเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือแบบว่าจะต้องชัดเจนอะในความสัมพันธ์ตรงนี้เลือกที่จะจบนะแล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ว่า เขาคนนี้นะคะ จะเลือกใครเนาะเราต้องเปิดไพ่ต่อนะ เพราะว่าเขามีการตัดสินใจที่จะเลือกระหว่างงานระหว่างรักนะคะ เขาจะเลือกสิ่งใดเนาะ บทสรุปของความรักนะ คนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่นะคะ Queen of Wands นะคะ คนคนนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมานะนะอดทนนะคะ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นนะในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ เป็นคนที่มั่นใจนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ยึดถือในอุดมคติอุดมการณ์ของตัวเองนะคะ หลังจากที่เขาได้คิด นะ แล้วก็ไตร่ตรองทบทวนมานานแล้ว เขาจะนะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของเขาเอง คือการเลือกสิ่งใหม่ คือการเลือกเริ่มต้นใหม่ คือการเลือกความรักครั้งใหม่ ที่เขานะคะเคยปฏิเสธอะนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาอะเคยปฏิเสธสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ เคยผิดพลาด เคยผิดหวัง เคยล้มเหลวมาจากคนคนหนึ่งแล้ว เขาก็กลับมา ทำให้ความรักตรงนี้ ทำให้ความรู้สึกตรงนี้กลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะว่าเขาพร้อมแล้วไง ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าการที่เขาเคยปฏิเสธคุณไปนะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอเลยนะ เขาหนักแน่น แล้วเขาก็จริงจัง แล้วก็มั่นคง มีคุณอยู่ในชีวิต แต่ที่เขานิ่งเขาเฉยเขาเงียบ แล้วเขาไปโฟกัสสิ่งอื่น ไปโฟกัสงาน ไปโฟกัสการเรียน แล้วก็นิ่งเฉยใส่คุณ แต่ว่านะ ครั้งนี้ที่เขากลับมาขอโอกาสครั้งเนี้ย คือแบบว่ามีคนอยู่ในใจ มีคุณอยู่ในใจตลอดมา เขาเก้าเหรียญอ่ะ เขาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเปย์ พร้อมที่จะให้ความรัก พร้อมที่จะให้สถานะนะ ที่มั่นคงกับคุณแล้วเนาะนะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สี่นะ มันเหมือนกับว่าตลอดเวลาที่เขาหายไปจากคุณหรือว่านิ่งใส่คุณเนี่ยนะ เงียบใส่คุณคือเขาส่องดูคุณตลอดเวลานะ แล้วเขาก็กลับมาเลือกคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่สรุปออกมาแล้วว่าเขาหนักแน่น แล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ เรามาดูนางฟ้าอยากจะบอกอะไร New Love นะคะ อาจจะเป็นรักครั้งใหม่นะคะของคุณ นะ ที่แบบว่าคิดว่ามันอาจจะจบไปแล้วนะ ขอให้คุณลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆนะ คนรักเก่าหรือว่าความสัมพันธ์เก่าที่ทำให้คุณนะเครียดนะ แล้วก็เจ็บ นะ เพราะว่าเขาหายไปอาจจะด้วยความที่แบบว่าเขามีปัญหาการเงินการงาน มีภาระหนี้สินที่เขาจะต้องเคลียร์ Love yourself first เห็นไหมเขากลับมาอีกแล้ว กลับมาเพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มาสานฝันมาต่อเติมความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคนรักเก่าเนาะนะ ที่เขาจะกลับมาติดต่อหาคุณนะคะ เหมือนรักคุณจริงๆ รักคุณตลอดเวลา มั่นคงกับคุณตลอดเวลา แล้วก็หนักแน่นกับคุณด้วยนะคะ คนรักเก่าพลังงานเก่านะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขา อควาเรียสนะคะ ราศีกุมชาวธาตุลม ลีโอนะคะ ราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ Princess ราศีมีนชาวธาตุน้ำ Water นะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่ห้า วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบสอง แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์เราเอาพลังงานเรื่องราวดีๆ ความรัก ความสุขสมหวังระหว่างคุณกับเขา ไว้ใต้คลิปได้นะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ